ยินดีต้อนรับสู่การฝึกอบรมของเราในหัวข้อ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการโปรโมตสินค้าของคุณ คุณสามารถโปรโมตสินค้าในร้านค้า Amazon ได้หลายวิธี เพื่อช่วยดึงดูดลูกค้า กระตุ้นยอดขายและปรับปรุงอันดับของสินค้า ในวิดีโอนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของโปรโมชั่น คูปอง ดีล และไวน์ และเราจะพูดถึงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโฆษณาที่ได้รับการสนับสนุนด้วยเช่นกัน คุณจะพบเครื่องมือส่งเสริมการขายเหล่านี้ได้ โดยคลิกไอคอนเมนูที่มุมซ้ายบนของศูนย์ผู้ขาย และวางเมาส์เหนือโฆษณา เรามาเริ่มกันที่โปรโมชั่น โปรโมชั่นคือข้อเสนอฟรีที่คุณสามารถใช้เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายสินค้า ไปพร้อมๆกับการคงไว้ซึ่งผลกำไร นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้ประโยชน์จากโปรโมชั่น เพื่อลดปริมาณสินค้าคงคลัง และหลีกเลี่ยงการชำระบัญชีได้อีกด้วย โปรโมชั่นจะปรากฏในหน้าหลักของ Deals บน amazon.com และในหน้ารายละเอียดสินค้าแต่ละรายการ โดยมาในรูปแบบของข้อเสนอส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือซื้อ 1 แถม 1 สำหรับโปรโมชั่นส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์นั้น คุณสามารถเลือกได้ว่าจะลดราคาให้กับการซื้อสินค้าหน่วยเดียว หรือลดส่วนลดเป็นระดับ ซึ่งจะเพิ่มส่วนลดให้เมื่อปริมาณที่ซื้อเพิ่มขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้รหัสโปรโมชั่นบนโซเชียลมีเดียได้ด้วย หากคุณลงทะเบียนกับ Amazon Brand Registry หรือหากคุณมีบัญชีแผนการขายแบบมืออาชีพ ที่มีคะแนน feedback เป็นบวกตั้งแต่ 80% ขึ้นไป และมีการให้คะแนนอย่างน้อย 20 รายการ รหัสโปรโมชั่นเหล่านี้จะสร้าง URL Landing Page ที่ไม่ซ้ำกันให้กับโปรโมชั่นของคุณ คุณสามารถแชร์รหัสบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย หรือจะใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียของอินฟลูเอนเซอร์เพื่อช่วยดึงดูดลูกค้าก็ได้ ระบบจะนำส่วนลดจากรหัสโปรโมชั่นบนโซเชียลมีเดียไปปรับใช้ให้ลูกค้าของคุณโดยอัตโนมัติเมื่อเช็คเอาท์ ถัดไปเรามาพูดถึงคูปอง คูปองคือส่วนลดที่ลูกค้าได้รับในรูปแบบดิจิทัล โดยสามารถใช้เพื่อรับส่วนลดเป็นจำนวนเงิน หรือเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าที่มีสิทธิ์ ลูกค้า Amazon จะพบคูปองในผลการค้นหา ในหน้ารายละเอียดสินค้าและในตะกร้าสินค้า นอกจากนี้ คูปองยังมี landing page ที่โดดเด่นเป็นของตัวเองในร้านค้า Amazon ด้วย การสร้างคูปองไม่จำเป็นต้องมีประวัติการขายหรือรีวิวจากลูกค้า คูปองจึงเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ขายรายใหม่ และสามารถช่วยคุณโปรโมตสินค้าใหม่ที่อาจไม่มีสิทธิ์ใช้โปรโมชั่นประเภทอื่น ๆ นอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างคูปองให้กับทั้งข้อเสนอ Fulfillment by Merchant หรือ FBM และข้อเสนอ Fulfillment by Amazon หรือ FBA สำหรับคูปอง คุณสามารถเลือกส่วนลด งบประมาณ และระยะเวลาของข้อเสนอได้สูงสุด 90 วัน ลูกค้าเพียงคลิกเก็บคูปองใต้ชื่อสินค้าและภาพสินค้า แล้วส่วนลดดังกล่าวจะปรับใช้กับสินค้าที่เลือกเมื่อเช็คเอาท์ คุณสมบัตินี้เพิ่มโอกาสในการดึงดูดลูกค้าจำนวนมากขึ้น ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มยอดขายได้ หากคุณต้องการให้สินค้าได้รับการพบเห็นมากขึ้นไปอีก ให้พิจารณาโปรโมตสินค้าด้วยดีล ผู้ขายแผนการขายแบบมืออาชีพต้องมีคะแนนโดยรวม 3.5 ดาวขึ้นไปในช่วง 90 วันที่ผ่านมา จึงจะสามารถสร้างดีลได้ ดีลพื้นฐานมี 2 ประเภท ได้แก่ Lightning Deal และ 7 Day Deal Lightning Deal จะจัดขึ้นเป็นเวลานานถึง 12 ชั่วโมง 7 Day Deal จะจัดขึ้นเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ทั้งสองประเภทสามารถช่วยดึงดูดลูกค้าและลดจำนวนสินค้าล้นสต็อก หรือสินค้าตามฤดูกาลได้ เมื่อใช้ดีลสินค้าลดราคาของคุณจะได้รับการแนะนำในหน้า Deals บน Amazon ซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าเว็บที่มีการเข้าชมมากที่สุดของเรา และยังอาจได้รับการแนะนำในหน้าหลักของ Amazon หรือผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียด้วย ก่อนคุณจะสร้างดีลแรก โปรดคำนึงถึงประเด็นต่อไปนี้ สินค้าที่นำเสนอผ่านดีลต้องอยู่ในสภาพใหม่ และต้องไม่เป็นสินค้าใช้แล้ว refurbish หรืออยู่ในสภาพอื่นใด นอกจากนี้ยังต้องมีคะแนนเรตติ้งขั้นต่ำ 3 ดาว ข้อกำหนดที่แน่ชัดเกี่ยวกับคะแนนสำหรับสินค้าแต่ละรายการจะพิจารณาจากหลายปัจจัย ซึ่งรวมถึงจำนวนของคะแนนที่มีอยู่ด้วย เมื่อสินค้ามีตัวเลือกสินค้าหลายรายการสำหรับขนาด สี สไตล์ หรือคุณสมบัติอื่น ๆ ดีลของสินค้านั้นก็ควรครอบคลุมตัวเลือกสินค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เนื่องจากลูกค้าที่มองหาดีลมักจะชอบการมีตัวเลือกสินค้า คุณจะได้รับแจ้งในระหว่างกระบวนการสร้างดีล หากจำเป็นต้องระบุตัวเลือกสินค้าเพิ่มเติม โดยปกติแล้วควรมีตัวเลือกสินค้าอย่างน้อย 65% อยู่ในดีล สุดท้ายนี้เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม สินค้าบางอย่างจึงไม่มีสิทธิ์ใช้ดีล ได้แก่ สินค้าต้องจำกัด สินค้าในบางหมวดหมู่ และสินค้าที่อาจถือว่าไม่เหมาะสม ซึ่งรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงอุปกรณ์ทางการแพทย์และยา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สินค้าสำหรับผู้ใหญ่ และนมผงดัดแปลงสำหรับทารก นอกจากนี้ ผู้ขายยังต้องจัดเก็บและกระจายสินค้าตามคำสั่งซื้อที่สร้างผ่านดีลด้วยความเร็วในการจัดส่งแบบ Prime โดยใช้ FBA แต่คุณอาจเห็นว่าสินค้าที่ผู้ขายจัดเก็บและกระจายสินค้าด้วยตนเองบางรายการ ก็มีสิทธิ์ใช้ดีลได้ หากคุณสามารถจัดเก็บและกระจายสินค้าตามคำสั่งซื้อ ด้วยความเร็วในการจัดส่งแบบ Prime ได้ด้วยตนเอง หากคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ลงทะเบียนใน Amazon Brand Registry คุณยังสามารถลงทะเบียนในโปรแกรม Amazon Vine เพื่อช่วยสร้าง traffic เข้าชมให้กับสินค้าใหม่ หรือสินค้าที่ขายได้ช้า Amazon Vine คือโปรแกรมรีวิวจากลูกค้าที่ช่วยให้เจ้าของแบรนด์สามารถเสนอสินค้าฟรี ให้กับผู้รีวิว Vine บางรายที่ได้รับการอนุมัติเพื่อแลกกับรีวิวจากลูกค้าสำหรับสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวหรือสินค้าที่มีรีวิวน้อย การที่คุณเชิญผู้รีวิว Vine ที่ได้รับการอนุมัติมาโพสต์รีวิวสินค้าเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างมีข้อมูล Vine ยังสามารถช่วยสร้างการรับรู้ของแบรนด์ และสร้างความไว้วางใจของลูกค้าด้วย โปรแกรม Vine มีค่าธรรมเนียมคงที่ โดย Vine จะแชร์สินค้ากับผู้รีวิวที่ Amazon ตรวจสอบแล้ว ซึ่งได้รับเลือกเนื่องจากความสามารถในการโพสต์รีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับสินค้าที่ซื้อบน Amazon เรียนรู้หลักสูตรโปรโมตสินค้าของคุณด้วยดีล คูปองและอื่น ๆ เพื่อดูคำแนะนำในการตั้งค่า และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือส่งเสริมการขาย และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการโปรโมตสินค้าของคุณ ขอขอบคุณและขอให้มีความสุขกับการขายในร้านค้า Amazon